สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมผลงานตกแต่งสไตล์ Modern Luxury ที่โครงการ The City Watcharapol กันค่ะ การตกแต่งในโซนแรกเป็นโซน Living Room ภายในชั้นหนึ่งไฮไลท์ของการตกแต่งในโซนนี้คือการตกแต่งผนังสูงแบบ Double Volume พร้อมทั้งติดไฟซ่อนโดยรอบ ที่ช่วยขับให้ลายหินอ่อนดูเด่น และตกแต่งตู้โชว์กระจกด้านข้างค่ะ ถัดมาเป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ ตกแต่งเป็นเคาน์เตอร์บาร์ทรงโค้ง พร้อมกับติดไฟซ่อนและ top ด้วยหินและหินอ่อนสีดำค่ะ พร้อมตกแต่ง rack ไวน์ด้านบนเพื่อใช้งานได้อย่างสะดวก ภายในตัวเคาน์เตอร์ built-in เป็นลิ้นชักเก็บของและตู้เก็บของ พร้อมกับตกแต่งด้วยกระจก เพื่อให้พื้นที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาเป็นการตกแต่งห้องนอนภายในชั้นหนึ่งค่ะ ตกแต่งเป็นผนังหัวเตียงด้วยโทนสีครีมอ่อน พร้อมกับตกแต่งลายหินอ่อน และติดไฟซ่อนเพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะ ตามขึ้นมาดูการตกแต่งชั้น 2 กันบ้างค่ะ ในโซนแรกเป็นโซนโถงทางเดินค่ะ ตกแต่งเป็นชั้นวางพระไล่ระดับ พร้อมกับตกแต่งผนังด้านหลังอย่างสวยงามด้วยโทนสีขาวและติดไฟซ่อนค่ะ พร้อม built-in ลิ้นชักเก็บของด้านล่าง ทั้งสวยและใช้งานได้จริงอีกด้วยค่ะ และนี่คือการตกแต่งห้อง Master Bedroom ที่ออกแบบให้ครบทั้งความหรูและความสบายค่ะ จุดแรกตกแต่งเป็นผนังหัวเตียง บุด้วยหนังกำมะหยี่นิ่ม พร้อมกับ built-in ตู้เก็บของทั้งสองฝั่ง ตกแต่งฝ้าด้วย detail ซ่อนไฟ เป็น detail เล็กๆ ที่ช่วยยกระดับบรรยากาศให้หรูขึ้นอีกระดับเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปที่โซนแต่งตัวตกแต่งเป็นซุ้มโค้งที่กู่ด้วยเส้นทองและกระจกเงา ช่วยขยายมิติของห้องและเพิ่มความหรูแบบ Modern Luxury ค่ะภายในโซนแต่งตัว built-in เป็นตู้เสื้อผ้าเต็มพื้นที่แบบมีกระจกเงา โซนสุดท้ายเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งที่กู่ด้วยหินอ่อนและกระจก พร้อมกับติดไฟซ่อนโดยรอบ ทั้งดีไซน์สวยและใช้งานได้ทุกวันเลยค่ะ และอีกหนึ่งห้องนอนเป็นการตกแต่งผนังหัวเตียง พร้อมทั้ง built-in ตู้ข้างเตียง และ detail เล็กๆ ด้วยการเพิ่มกระจก ถัดมาเป็นทีวีเซตและ built-in ตู้เสื้อผ้าเข้าเซตกัน และเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับห้องเป็นการตกแต่งฝ้าด้วยเส้นสเตนเลสสีทองค่ะ